บริจาคเด็กกันเห็นเปล่า เห็นของไหม นี่เห็นไหมเห็นไหม ไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> แจกพระแล้วดูสิ เห็นไหม ใหญ่ไหม เขาแจกแล้วเดี๋ยวเขาจะไปดูพระกันเนาะ วันนี้ไว้อาลัยให้สมเด็จพระสังฆราชนะคะใส่สีดำ วันนี้ใส่สีดำอะไรสมเด็จพระสังฆราช สีดำนี่เห็นไหม แต่เรามีกระเป๋าด้วยเพราะวันนี้เรา ของเยอะ โอเคนี่พี่คนสวยอยู่นี่ เห็นนางไหมนี่นางอยู่ข้างใน ให้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวนะรอพี่แมนเดี๋ยว เมื่อวานที่เราอุดหนุนเสื้อผ้าเขาไปแจกเด็กยากจน
อ๋อค่ะ
ในวันที่ 3ผมแมนเนี่ยเราไป
ค่ะ
แล้ววันที่1เข้าเป้าพระองค์ ให้พระองค์ที่รัฐ
สวยว่ะ
ครับ เบอร์อะไรครับ
ดู ตามร้าน เดี๋ยวเราจะเอากล้องมาถ่าย มาทำรายการทุกๆร้านเลย ตลาด 5,000 ล้าน
ตลาด 5,000 ล้าน